สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำน้ำใบเตยผสมวุ้นว่านหางจระเข้เอาไว้ทำกินหรือทำขายก็ได้ หรือจะเอาไว้เป็นน้ำ welcome drink รับแขกในโรงแรมก็ได้นะครับ วิธีทำง่ายๆ ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเตรียมว่านหางจระเข้มา วันนี้แจ็คสั่งซื้อว่านหางจระเข้มาจาก Lazada นะครับ ก็จะเป็นใบใหญ่ๆแบบนี้เลยเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ใหญ่มากๆ ก็ให้เรานำว่านหางจระเข้มาหั่นได้เลยครับ แล้วก็ปอกเปลือกออกให้เหลือแต่วุ้นใสๆ ให้เหลือแต่วุ้นใสๆแบบนี้นะครับ นำมาใส่กระมังไว้ก่อน แล้วก็ไปปอกเปลือกที่เหลือให้หมดเลยครับ ปอกเปลือกเสร็จหมดแล้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองกิโลครึ่ง เดี๋ยวเราจะล้างเอาเมือกและกลิ่นเหม็นเขียวของเขาออก ให้เราใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปหนึ่งถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้าจะช่วยให้เราล้างเมือกและกลิ่นเหม็นเขียวออกได้ง่ายนะครับ แล้วเทน้ำเปล่าตามลงไป ใช้มือลงไปขยำคลุกเคล้าได้เลยครับ ก่อนทำอาหารทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาด ถูๆเอาเมือกเขาออกนะครับ พอเราถูเอาเมือกเขาออกเสร็จหมดแล้ว ก็นำไปล้างน้ำเปล่า ล้างผ่านน้ำหลายๆรอบนะครับ พอล้างเสร็จแล้วก็นำมาใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำไว้แบบนี้ อันนี้เขาไม่มีเมือกแล้วนะครับ ไม่เหม็นเขียวแล้วก็ไม่มีเมือกแล้วด้วย สามารถทานได้เลยนะครับ อืม แต่ว่าวันนี้แจ็คจะไม่ทานสดๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกัน ก็ให้เราตั้งน้ำไว้นะครับ ใส่น้ำลงไปเยอะๆ จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำเดือดแล้วนำว่านหางจระเข้ลงไปต้ม ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ให้เราต้มทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลาห้านาที ครบห้านาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ โอ้ ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พอว่านหางจระเข้เย็นตัวลงแล้วเราก็นำมาหั่นได้เลยครับ หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะครับ หั่นให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ พอหั่นเสร็จแล้วก็ไปเริ่มทำน้ำใบเตยกันได้เลย ไปดูส่วนประกอบกันครับ น้ำเปล่า ห้า ลิตร ใบเตย ยี่สิบ ใบ น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา วุ้นว่านหางจระเข้ สองพันห้าร้อย กรัม ให้เราตั้งน้ำเปล่า ห้า ลิตร จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำเดือดก็ให้เราใส่ใบเตยลงไปได้เลย ใบเตยก็ขยำขยำแล้วหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับ กดกดใบเตยให้จมน้ำต้มจนกว่าใบเตยของเราจะสลดและส่งกลิ่นหอมพอใบเตยของเราสลดและก็ส่งกลิ่นหอมแบบนี้แล้วให้เราตักใบเตยออกได้เลยครับ พอตักใบเตยออกหมดแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลย เกลือป่น คนให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายให้เราใส่ว่านหางจระเข้ตามลงไปได้เลย แล้วต้มต่ออีกห้านาที ครบห้านาทีแล้วปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำใบเตยว่านหางจระเข้เดี๋ยวรอให้เขาเย็นตัวลงแล้วก็บรรจุใส่ขวดเข้าตู้เย็นได้เลยครับทานเย็นๆสดชื่นมากๆหรือจะทำเป็นน้ำ welcome drink สำหรับโรงแรมก็ได้นะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ